สวัสดีค่ะเพื่อนผู้ฟังรายการเพื่อนพระจันทร์ทุกท่าน ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของงามพิมพ์พุทธ เป็นช่วงเวลาแห่งการลบรอยทุกข์ มาช่วยกันลบรอยแห่งความเจ็บปวด ในแต่ละวัน ที่เรารับเรื่องราวต่างๆมา และของเก่าที่นอนเนื่องอยู่ และของใหม่ที่เสริมเข้ามา มันทำให้เราเจ็บปวดมากกว่าเดิมหรือเปล่า เราได้ลบรอยแห่งความทุกข์อันเก่าออกไปบ้างไหม เราจะไม่ไหวถ้าเราไม่ได้เคลียร์ทุกอย่าง ให้โล่ง และมีสติที่จะรับกับเรื่องราวใหม่เข้ามา อย่างผู้รู้เท่าทันทุกเรื่องที่เข้ามาในชีวิต การสร้าง กำแพงในใจเอาไว้ เป็นกำแพงแก้วเจ็ดชั้น เพื่อป้องกัน ห้อมล้อมรอบครอบทั่วในใจของเรา เราได้ ทำการล้างจิตใจของเราด้วยเหตุและผลแห่งธรรมะ ซึ่งเรียกว่าภาวะของวิปัสสนา เราได้ทำการวิปัสสนาคือการแยกแยะเหตุและผลต่างๆที่เกิดขึ้นในใจเรา เราได้กระทำมากน้อยแค่ไหน จำเป็นมากๆนะที่เราจะต้องทำสิ่งนี้อยู่เสมอ พิจารณาความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น พิจารณาการกระทบที่เกิดขึ้น ว่าเป็นเพราะอะไรเหตุใดเรายึดเรื่องใด เพื่อล้างสิ่งต่างๆให้หมดไป และเรื่องใหม่เราจะกว้างเพียงพอที่จะรับกับปัญหาใหม่ อย่าปล่อยให้ขยะเต็มบ้านใจของเรา บ้านใจของเราก็จะรกรุงรังไปด้วยขยะมากมาย นอกจากเราจะต้องใช้สติปัญญาในการลบล้างความทุกข์ออกไปจากใจเราแล้ว สิ่งที่เรามักจะลืม ก็คือ สมัปปทาน ภาษาธรรมะเรียกว่าสัมมัปปทาน คือการสำรวมสังวรระวังและประหาร กิเลส การสำรวม เป็นสิ่งที่คนเรามองข้าม สำรวม สำรวมกายวาจาใจ ไม่ว่าจะเป็นการใช้คำพูดหรือการสนุกสนานกับคำพูด ในขณะที่เรานั้น พูดคุยกับใครก็ตาม เราได้สำรวมหรือไม่ ถ้าเราพูดมาก คบคุ้นกันมาก อยู่ด้วยกันมาก จิตเราก็จะห่างจากสติ และทำให้เราหลุดเผลอเพราะความพูดมาก จึงต้องเก็บตัวเองบ้าง อย่าคลุกคลีตีโมงกับคนมากมายนัก จะทำให้เรา เผลอใจห่างใจ ความสำรวมจะไม่เกิดขึ้น เกิดการสนุกคึกคะนองปาก และก่อเกิดเป็นวิบากกับความรู้สึกของผู้ถูกกล่าวถึง หรือที่เรียกว่านินทา หรือจะ ทำ พูดออกไปกับเจ้าตัวเขาเองเลยต่อหน้า ด้วยความที่เราไม่สำรวม ก็ก่อให้เกิดความเจ็บปวดซึ่งกันและกัน อันนี้ ก็ฝากไว้ว่าเรื่องการสำรวมเนี่ยสำคัญมาก พูดให้น้อย ทำงานให้มาก อ่อนน้อมถ่อมตน แล้วทุกอย่างในชีวิต เราไปที่ไหน คนจะไม่รังเกียจเรา เพราะว่าเราเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน ขยัน แต่ไม่พูดมาก นั่นคือเรื่องของความสำรวม ไม่ใช่แต่แค่สำรวม แต่ยังขยันขันแข็ง และเป็นคนที่พูดน้อยด้วย เราก็จะได้ความ เชื่อถือไว้วางใจ แล้วก็เข้าใกล้เรา แล้วก็รู้สึกว่าปลอดภัย เราจะได้สิ่งนั้นกลับมาโดยที่เราไม่ได้หวังสิ่งใด แต่การสำรวมกรรมกิริยาของเรานี่แหละ คนที่พบเห็นจะเกิดอาการที่น่าเลื่อมใสของเราให้เขาเห็น ก็เป็นการสร้างสิ่งดีๆให้กับชีวิตเรา เพราะว่าเนี่ยคือกรรมกิริยาสำรวม ไม่เพียงแต่สำรวมเราต้องสังวร สังวรก็คือระลึกอยู่เสมอว่าเอออันนี้สังวรเอาไว้นะ อย่าทำนะ อย่าพูดนะ อย่าคิดนะ สังวรอยู่เสมอให้มันเป็นสิ่งที่ดีๆ เป็นความคิดที่ดีๆ ปกป้องใจเราไว้ สังวรความคิด สังวรการกระทำต่างๆ ประหาร ประหารก็คือประหารกิเลส ประหารความคิดอคติ ความคิดลบ คิดร้าย ต่างๆเหล่านี้ ถ้าเราไม่สำรวม ไม่สังวร ไม่ประหารความคิดไม่ดี เราไม่มีตัวนี้ ชีวิตของเราก็คือผู้ที่ห่างสติดีๆนี่เอง และนำความเดือดร้อนมาให้เรา เพราะฉะนั้นการสำรวมสังวรระวัง และ คอยล้างใจเราประหารความคิดไม่ดีในใจเรา จะต้องมีควบคู่กับชีวิตที่เราดำเนินไป กับการกระทบกระทั่งต่างๆในชีวิตของเราอยู่เสมอ ต้องฝึกอย่างนี้ แล้วชีวิตของเราจะก่อเกิดปัญหา น้อยที่สุดเลย หลายคนที่เป็นคน สนุกสนุกปาก แล้วพูดคุยชอบคลุกคลีตีโมงพูดคุยมากๆตั้งวงดื่มเหล้าบ้างอะไรบ้างยิ่งทำให้ห่างสติ หรือว่าไปพูดคุยไปเที่ยวไปอะไรกันมากมายคบคนมากมายใกล้ชิดกันมากมาย ทำให้เราไม่มีเรื่องจะคุยก็หาเรื่องมาคุยให้สนุกปาก ฉะนั้นพยายามที่จะ อยู่กับที่อยู่กับบ้านไม่ต้อง หรือจะออกไปเสียสละแรงงานอะไรก็แล้วแต่พยายามที่จะอยู่กับตัวเองกับงานตรงหน้าอย่าไป พูดพยายาม ตั้งเป็นศีลของตัวเองขึ้นมาเลยว่าเราจะไม่พูดมาก เพราะว่า ถ้าเราทำได้เช่นนี้แล้วเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยสงบแล้วก็ไม่มีเรื่องฟุ้งซ่านเพิ่ม ความฟุ้งซ่านที่เราเกิดขึ้นในใจเราเนี่ยมาจากสิ่งรอบตัวอย่างนี้ทั้งนั้นเลยนะที่เราไม่สำรวมไม่สังวรไปทำงานที่ไหนก็พูดมาก ทำให้เกิด ศัตรูมาก และทำให้เราก็ก่อเกิดปัญหาในอนาคตอนาคตอนาคตที่เราไปทำเอาไว้ ฉะนั้น วันนี้ก็ขอฝากเรื่องของการสำรวมสังวร และไม่ลืมว่า ประหารความคิดไม่ดีประหารอคติประหารความเศร้าของเราประหารรอยร้าว ที่มันคาติดอยู่ในใจของเราอยู่เสมอ เพื่อให้รอยแห่งความทุกข์ของเรานั้นจืดจางน้อยลงไปน้อยลงไป เราจะต้องเข้าไปถึงตัวสำคัญที่สุดลึกลงไปที่สุดว่าเรายึดสิ่งใดอยู่ คนที่เป็นคนสายยึดก็จะทุกข์มากกว่าคนที่เป็นสายปล่อยวางปล่อย ปล่อยวางกับปล่อยปละละเลยก็จะใกล้ๆกัน คนที่ปล่อยปละละเลยก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยจะ อะไรกับสิ่งต่างๆด้วยเหมือนกัน แต่คนที่เป็นคนระเบียบคนที่เป็นคนเรียบร้อยก็จะเป็นตัวยึดอีกอย่างหนึ่งที่ก็จะ ล้างความยึดถือเนี่ยยากกว่าคนที่ปล่อยปละละเลยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่เป็นคนสะอาดเก็บงำอะไรเรียบร้อยเนี่ยจะไม่ดีนะไม่คนที่ปล่อยปละละเลยกลับเป็นคนที่ดีไม่ใช่ แต่เราอ่ะ การที่เราเป็นคนเอาภาระหรือเป็นคนระเบียบเรียบร้อยเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแล้วแต่เราก็ต้องมาฝึกตัวเราให้รู้จักให้อภัยคนที่ไม่เรียบร้อย ปล่อยวางจากคนที่ไม่เรียบร้อย ไม่เช่นนั้นเราก็จะรู้สึกว่าเราหนักและเหนื่อยกับการที่ต้องไปร่วมงานหรือประสานงานกับคนที่ ปล่อยปละละเลย ฉะนั้น เวลาของชีวิตที่เราไปสัมพันธ์ที่ไหนก็ตาม ให้เราสำรวมสังวรอยู่เสมอ ในชีวิตของเรา ทุกที่ที่เราไปเนี่ย มันจะมีทุกที่เลยนะ สังคมทุกสังคมที่ แม้แต่ตัวเราเนี่ยก็ยังไม่สมบูรณ์ การบริหารงานของทุกที่ก็มีปัญหา ตรงนี้บางทีเราเห็นเขาเก่ง แต่เขาก็อาจจะไม่รู้ตรงนี้ เขาไม่สมบูรณ์ตรงนี้ เขาเห็นข้อบกพร่องตรงเนี้ย อย่างเช่นได้เจ็ดแต่อีกสามเนี่ยเสีย เสียหายแล้วก็ไม่รู้ว่าสิ่งเนี้ยทำให้องค์กรเสียหาย หลายๆอย่าง บางครั้งเนี่ยเราเข้าไปแล้วเราเห็นแล้วเราไม่ต้องไปซึมซับอะไรมากมาย อันไหนที่เราพอช่วยได้เราก็ช่วย แล้วเราก็ดูว่า สมควรแค่ไหนอย่างไรที่เราจะเข้าไป บริหารจัดการทำได้แค่ไหนอย่างไร ก็พยายามที่จะสำรวมสังวร ในตัวของเราก่อน ที่จะไป หวังดีหรือไปอะไรกับเขามาก เราต้องประมาณด้วย การประมาณนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก และเราจะมีสติได้ก็คือ สติ สัมโพชฌงค์ที่เป็นสติที่มีความ ปกติของชีวิตที่มีสติมีศีลกำกับอย่างผู้มีความเพียร และใช้เหตุผลของธรรมะ เข้าไปวิจัยสิ่งต่างๆอยู่เสมอเป็นสติที่วงวนอยู่ใน ความธรรมดาของตัวเราที่เป็นหนึ่งเดียวกับใจเราไปแล้ว ใจที่มีสติด้วยความเพียรที่จะใช้ธรรมะมองทุกเหตุการณ์ทุกเหตุผล เนี่ยเป็นสติโพชฌงค์สติสัมโพชฌงค์ที่มีสติที่มีคุณภาพมากๆเลย ถ้าเราอยากจะเป็นผู้ที่มีสติที่มีคุณภาพเราต้องรักษาศีลจนเป็นปกติ และมองเห็นการสำรวมสังวรสิ่งต่างๆรอบตัวเนี่ยก็เป็นศีลประการหนึ่งเหมือนกัน ไม่ใช่ว่านึกจะพูดอะไรก็พูดพร่ำเพ้อไปเรื่อยถึงแม้เราไม่โกหกในศีลข้อสี่ แต่ จริงๆแล้วการไม่สำรวมสังวรในคำพูดต่างๆนี่แหละ ก็ถือว่าเราบกพร่องในศีลข้อสี่เช่นกัน ฉะนั้นสติที่มีธรรมะประกอบ ในใจเราอยู่เสมอ ที่มีธรรมวิจัยอยู่เสมอ ก็จะทำให้การสำรวมสังวรเนี่ยชัดเจนชัดเจนมากยิ่งขึ้นจะสามารถที่จะ คว้าปากทันคว้าความโกรธทันเราจะเห็นในใจเราก่อนขึ้นเป็นความดำริ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าอ่าเราดำริไม่ดีแล้วนะเราก็เข้าไปแก้ เข้าไปกำกับความคิดเสียใหม่หรือว่าหยุดข้างนอกไปก่อนเหมือนที่ท่านจันทร์สอนว่าหยุดข้างนอกแล้วไปแก้ข้างในทำข้างนอกก่อนว่าไอ้ข้างนอกที่จะสื่อสารออกไปไม่ดีเนี่ยให้หยุดให้ได้ก่อน แล้วเห็นค่าของสิ่งที่เราหยุดว่าเออมันดีใจเราก็จะรู้สึกน้อมตามการกระทำ ที่เป็นนางเอกของเราที่แสดงออกไปก่อนนั่นน่ะ ใจเราจะน้อมตามแล้วก็เป็นคนคนนั้นได้จริงๆฉะนั้นวันนี้ก็ฝากเรื่องของการสำรวมสังวรในกรรมกิริยาซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ วันนี้ก็หวังว่าเรื่องของการสังวรในกรรมกิริยาจะเป็นประโยชน์กับท่านเพื่อนผู้ฟังรายการเพื่อนพระจันทร์ทุกท่านนะคะ วันนี้เราไม่ลืมที่จะนึกถึงผู้สนับสนุนรายการเพื่อนพระจันทร์ ป้าสงัดสมุนไพรพรหมจรรย์ ประสบการณ์กว่าหลายสิบปีที่ป้าเขาทำมาที่ดิฉันไป คุกคลีคบคุ้น ที่มูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อน ก็จะได้รู้ได้เห็นว่าป้าสงัดทำสมุนไพรเป็นที่ยอมรับสมุนไพรพรหมจรรย์เป็นที่ยอมรับ ต่อ ในวงการของสมุนไพร ว่าเป็นที่ รู้ว่าของป้าสงัดเนี่ยจะทำด้วยสูตรที่ดีแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ถ้าใครสนใจสมุนไพรมากมายของป้าสงัด ไม่ว่าจะเป็น ฟ้าทลายโจรกระชายขาวมะระขี้นกขมิ้นชัน หรือว่าจะเป็นน้ำมันนวด ครีมบำรุงเข่าแม้กระทั่งครีมบำรุงหน้าครีมกันแดด สบู่ยาสีฟัน ต่างๆเหล่านี้ท่านสามารถร่วมสนับสนุนรายการท่านจันได้โดยการอุดหนุนสมุนไพรพรหมจรรย์ ติดต่อทางป้าเล็กเจริญนคร ศูนย์ แปด เก้า หก หก ห้า สาม ห้า หนึ่ง ห้า ป้าเล็กเจริญนคร ศูนย์ แปด เก้า หก หก ห้า สาม ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด เก้า หก หก ห้า สาม ห้า หนึ่ง ห้า สำหรับวันนี้กลับเข้าสู่รายการเพื่อนพระจันทร์ในช่วงต่อไปสวัสดีค่ะ